อืม
ไม่เอาไปเดี๋ยว ไม่มีจ้างใช่ไหม โอ้ย เฮ้ยเปล่า อ๋อ
แยกแยกไว้ยังปูแช่น้ำปลาแยกไว้ยัง ฮะ กี่โล
อยากไปแล้ว มองไม่เห็นเลย
ใส่ใส่ใส่มันได้
ไปเหลือยี่สิบห้า เออ นี่หักหักออกห้านะ
อันนี้ของของตะแก่เหรอ
ยี่สิบห้าที่เหลือ ยี่สิบ สองครึ่งอ่ะ ไป หักออกห้าแล้วให้กะลีไป
ทำทำไม
เออติดหนี้เขาอยู่
ของตะลี
ผมเนี่ย เอออันนี้สาย
เอาเอาตะลีออกมา
สายสิบสอง ไม่มีจ้างจ้า
ไม่เอาตังค์อ่ะกู
ไอ้คนละห้าตัวห้าตัวก็เหลือเฟือแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวปีหน้าจะให้
<laughs>
จะถ่ายทำไม
เออ
ปลาดังอ่ะทีวี
ถ่ายคนหล่อเนี่ย
วีสิบเอ็ดโลก็กลายเป็นสิบสองนะ
โอ้โห ไอ้คราวที่แล้วเราทำสถิติไว้เท่าไหร่แล้ว
ทำไม
อ้าวโลกอะไรอ่ะนั่นน่ะ
เอ้ยโลครึ่งอยู่ กินมันสิบโลบวกห้าสิบเอ็ดสิบเอ็ด
เก้าสิบเอ็ดสิบเอ็ดเลย
สิบเอ็ดครึ่งเว้ย
เก้าสิบเอ็ดครึ่งอะไรอีกอ่ะ
สี่สิบสองอ่ะ
ถูกแล้วถูกแล้วสิบเอ็ดครึ่งอ่ะ
อัพโล
ไม่หาก็เพิ่มไปเขาไง
เอ้า
เพิ่มไม่ได้
ไม่ใช่นู่น
เฮ้ย
เอออะไรเนี่ย
เมื่อกี้ เมื่อกี้สิบสองใช่อ่ะ
อันนี้ของ
อืม
ไม่ใช่กี่สิบเอ็ดครึ่ง
ของเพชรเลย จับเพชรอะ
กี่สิบเอ็ดครึ่ง
แล้วแกเพิ่มให้เราทำไมอ่ะ
เปล่าคนละคนนู่นเพิ่มคนนู้น
ชุดเพชร
พอกัน
กันคิดกันอันนี้สิบเอ้ยสิบโล
ปูใหญ่เหรอ
อันนี้เปล่า
ไม่ใช่
อันนี้ของใคร
อันนี้สิบโลไป
นี่ห้าโล
เออนี่ได้เบอร์ได้เพิ่มให้
อันนั้นของใคร
ของผม
นู่นน่ะ
นี่เพิ่ม
ไอ้เมื่อกี้อะไร
ของผม
เหรอ
นี่ของเสีย
ไปดิเพิ่ม
นี่เพิ่ม
เยอะนะ นี่เพิ่มครึ่งโล
หักเอาเท่าไหร่
ไม่หักไม่หักเพิ่มให้วันนั้นลืมคิดลืมใส่
อ๋อเป็นเพิ่ม ถ้าห้าโลครึ่งก็เป็นเพิ่มเหลือห้าโล
แปดโลเป็นแปดโลครึ่งเลย
นี่
เฮ้ย เฮ้ยอยู่ดีๆก็เพิ่มมาห้าโลเว้ย
แปดโล
อ่า เฮ้ยเพิ่มมาอีก เอ้ย เพิ่มอีกครึ่งโลเหรอ
อ่ะไปแล้วแล้วนี่หักกับพ่อแก่แล้ว
อ๋อห้าโลหรือครึ่งโล อ๋อ
เขาแก่กว่าครึ่งโลแล้วมาเติมให้อีก
ปูม้าสดๆครับ นะครับสนใจทัก inbox มาได้นะครับ
อ๋อว่าสิบสองครึ่ง
ครับมีขายทุกวันครับผม
ไอ้ของงานเนี่ยวันนี้
ครับสดๆกันเลยครับ
เอาวะ เอาไว้อันเดียวแหละ
อืม
ที่เหลือเอากลับให้หน่อยนะ
อะไรนี่
เออ
คน ออกทะเลแบบนี้นะ
เออ ไปรับทรัพย์ อืม
โอ้ย
ครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอ่าแม่ปูไข่นอกกระดองนะครับนะครับ นะครับ สามถังนี้นะครับผมเอาแยกออกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นไข่พร้อมที่เราจะเอาไปปล่อยกลางทะเลแล้วนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะไปถ่ายให้ชมดูทีหลังอันนี้เป็นแม่ปูชุดใหม่นะครับที่เอามาลงนะครับผมนะ นะครับเดี๋ยวคืนนี้เขาก็จะทำการสลัดไข่ นะครับ นะครับ ครับ ครับนะครับนะ ใส่ออกไว้ครับเพื่อที่ให้เขาสลัดไข่อันนี้ก็เริ่มออกแล้วนะครับใส่เมื่อเช้านี้ครับ นะ นะครับนะครับ เราจะใส่นะครับถังละตัวละตัวเพื่อที่กันเขาจะหนีบกันนะครับนะ เห็นไหมครับ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปปล่อยด้วยกันครับ ตามในคลิปหน้าครับผมนะเดี๋ยวตอนที่เอาไข่ปูไปปล่อยนะครับ สวัสดีครับ